ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับวันนี้จะมาทำ สูตร การคำนวณ หวยลาวพัฒนานะครับ ก็ เป็นการคิดย้อนหลังนะครับ 5 งวดนะครับ แล้วก็จะใช้จริงในวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับผม ก็ เริ่มเลยนะครับ ก็เริ่มจาก สูตรวิ่ง ที่เป็นปากกาสีแดงก่อนนะครับผม ก็ จะเริ่มบวก ตามขีดไว้เลยนะครับ ก็9บวก7 2ครั้งบวก9 1ครั้ง บวก3 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ ก็จะได้เป็น37นะครับ ใน37เอาหลักหน่วยนะครับซึ่งเป็น7นะครับมาตั้ง7บวกขึ้น1แต้มนะครับผม7กับ8นะครับสูตรวิ่ง คราวนี้ จะมาดูสูตร จับคู่นะครับที่เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับสูตรที่จะมาจับคู่กับเลขวิ่งนะครับผม ก็บวกตามขีดเลยนะครับ9บวก9แล้วก็มาบวก9อีก4ครั้ง แล้วก็ บวก9อีก2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ ก็จะได้เป็น71นะครับ71ก็จะเอา1นะครับ ซึ่งเป็นหลักหน่วยนะครับมาเป็นตัวตั้งครับ แล้วก็บวกขึ้น1แต้มนะครับ จะได้1กับ2ครับ จับคู่ดูนะครับผมจะได้เป็น71 72 81 82นะครับผม ผลที่ออกงวด ถัดไปนะครับก็จะเป็น927บนนะครับแล้วก็ล่าง89นะครับ ก็ มีนะครับเป็น7227นะครับผม หนึ่งงวดนะครับที่เข้านะครับเข้าบน ดูงวด ต่อไปเลยนะครับงวดที่2ก็ บวกตามขีดเหมือนเดิมนะครับ7บวก8 2ครั้งบวก2 1ครั้งบวก7 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ จะได้เป็น38นะครับ บวก1แต้ม ได้8กับ9นะครับ คราวนี้สูตรจับคู่ครับ7บวก7แล้วก็บวก9 4ครั้ง บวก2 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ จะได้เป็น53นะครับ เอา3หลักหน่วยมาตั้งนะครับผม แล้วก็บวกขึ้น1แต้ม เป็น3กับ4นะครับ จับคู่ดูครับ8 3 8 4 9 3 9 4ผลที่ออกนะครับ148กับล่าง11นะครับ ก็ เข้า ตัวกลับนะครับ แต่ก็ยังมาบนอยู่นะครับ เป็นงวดที่2นะครับผม ดูงวดที่3นะครับผมก็8บวก1 2ครั้งบวก4 1ครั้งบวก8 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ จะได้เป็น29เอา9มาตั้งครับ บวก1แต้ม สูตรจับคู่ครับตามปากกาสีน้ำเงินครับ8บวก8บวก1 4ครั้ง บวก4 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ จะได้เป็น27นะครับ เอา7มาตั้ง บวก1แต้ม จับคู่ดูนะครับผม จะได้เป็น97 98 07 08นะครับผม มาดูผลที่ออกงวดถัดไปเลยนะครับก็จะเป็น597ล่าง55นะครับ เข้าบนอีกนะครับผม งวดที่3เข้าบน3งวดติด มาดูงวดที่4ครับ ก็ สูตรวิ่งก็บวกตามปากกาสีแดงครับ8บวก5 2ครั้ง บวก9 1ครั้งบวก7 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ จะได้เป็น40นะครับ40เอา0มาตั้งครับ บวก1แต้มนะครับ ได้0กับ1นะครับ มาดูสูตรจับคู่ครับ8บวก8บวก5 4ครั้งบวก9 2ครั้ง แล้วก็ลบ1นะครับ ได้เป็น53นะครับ เอา3มาตั้ง บวก1แต้ม ได้3กับ4นะครับจับคู่ดูครับผม จับคู่จะได้เป็น 03 04 13 14นะครับ ดู ผลที่ออกนะครับ งวดต่อไปนะครับ เป็น041บนนะครับล่าง50ก็4114นะครับมาตัวกลับนะครับผม แต่ก็ยังมาบนเหมือนเดิมนะครับ งวดที่4ดูงวด ที่5นะครับ ก็2บวก5 2ครั้งบวก4 1ครั้ง บวก1 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับ จะได้เป็น17 17ก็เอา7หลักหน่วยมาตั้งนะครับบวกขึ้น1แต้ม ได้7กับ8นะครับสูตรวิ่ง อันนี้มาดูสูตรที่จะมาจับคู่ครับ2บวก2แล้วก็บวก0 4ครั้ง แล้วก็บวก4 2ครั้งแล้วก็ลบ1นะครับจะได้เป็น11นะครับ11ก็เอา1หลักหน่วยนะครับมาตั้ง บวก1แต้ม2นะครับได้1กับ2จับคู่ ดูนะครับผม จะได้เป็น71 72 81 82ครับ มาดู ผล งวด ถัดไปนะครับ ผลที่ออกเป็น028ล่าง70นะครับผม ก็ วันนี้ก็มาตัวกลับเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยัง เข้าบนนะครับ เป็นงวดที่5นะครับผม มาดู งวดวันจันทร์ที่24เมษายนนะครับ ที่ถึงนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับก็เริ่มจาก สูตรวิ่งก่อนนะครับตามปากกาสีแดงนะครับ2บวก7 2ครั้งบวก2 1ครั้งบวก8 2ครั้ง แล้วก็ลบ1นะครับ ก็จะได้เป็น33เอา3มาตั้งครับ บวก1แต้มนะครับผม สูตรวิ่งได้3กับ4นะครับผม สูตรจับคู่ครับ ก็ตามปากกาสีน้ำเงินครับก็2 บวก2บวก0 4ครั้ง บวก2 2ครั้งแล้วก็ลบ1ครับ ก็จะได้เป็น7นะครับ งวด เลขสูตรนี้ได้เลขหลักเดียวนะครับก็เอา7มาตั้งเลยนะครับ7บวกขึ้น1แต้มนะครับ ได้7กับ8นะครับผม จับคู่ดูนะครับจะได้เป็น3 7 3 8 4 7แล้วก็48นะครับผม รอผลนะครับ รอผลวันที่24 เมษายน 2566นะครับผม ก็ ทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม สูตรนี้ ก็ ทำขึ้นมาเพื่อ ให้ ทุกคนดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรการคำนวณ หวยลาวพัฒนานะครับ ก็เป็นการคิดย้อนหลัง5งวดนะครับ แล้วก็ งวดที่ถึงนี้ครับวันที่24 เมษายน 2566นะครับ ก็ผลที่คำนวณได้จะเป็น37 38 47 48นะครับ ก็ ขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม